สวัสดีค่ะ นี่คือวิชาการสนทนาภาษาจีนธุรกิจสำหรับนักเรียนอ่าสองสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ ทับสี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะคือวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนไวยากรณ์ของอ่าบทเรียนที่สองกันนะคะ ก็คือการถามราคาแล้วก็การบอกราคาค่ะ แล้วก็หลักสำคัญของเรื่องนี้ของเราก็คือที่เห็นค่ะตัวสีชมพูนั่นเอง เห็นไหมคะอ่านักเรียนคะอ่ะครูลบก่อน ที่เราเรียนไปคำแรกเลยที่เราเรียนไปก็คือคำนี้ค่ะ คำว่าอะไรคะคำนี้ เด็กๆตอบหน่อยเร็ว คำนี้อะไรเอ่ยเนี่ย เอาเงียบแล้วเห็นไหม <laughs> พอครูเริ่มสอนปุ๊บเงียบ อะไรคะ อ่านว่าอะไรคะ
เขียว
เหินห่าวเถียว เถียวแปลว่าอะไรคะ เถียว เถียว แปลว่าผืน ใช่ แปลว่าผืน เป็นคำอะไรคะคำสำคัญของเรื่องนี้ คำอะไรคะ เถียวถือว่าเป็นคำประเภทไหน คำแบบไหนคะ คำอะไรเอ่ย คำ เถียวคือคำอะไรคะ นักเรียน ครูเพิ่งสอนในเมื่อวานเองนะ เถียว คำอะไรเอ่ย
สองคน
คำ
ยากอะไรกัน
คำ คำว่าอ่ะเดี๋ยวครูยกตัวอย่าง เส้น ผืน ชิ้น อัน คน คัน อ่ะเช่น ร่มหนึ่งคัน ผ้าพันคอหนึ่งผืน อะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกคำอะไรคะ
รับลักษณะนาม
เออ เขาเรียกเลี่ยงสือหรือคำลักษณะนามนั่นเอง จะเป็นคำสำคัญของของเทอมนี้ แล้วก็จะใช้ออกข้อสอบด้วย ดังนั้นก็ตั้งใจฟังนะคะ คำแรกก็คือเถียวที่เราเรียนไปได้แน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นสีชมพูที่หนูเห็นอีกสี่คำค่ะ ก็จะเป็นคำที่เราจะเอามาใช้ เอามาดูว่ามันต้องใช้กับคำนามคำว่าอะไรบ้าง และใช้ยังไง สมมติออกข้อสอบ ครูอาจจะที่ครูบอกว่าครูอาจจะบอกเจ้อ แล้วเว้นจุดจุดจุดแล้วก็มีเหวยจินให้หนูเติมว่าตรงกลางมันคืออะไรครูไม่ได้ยากนะ แค่ดูว่าอะไรมันใช้กับเหวยจินได้แค่นั้นเองนะคะ ดังนั้นตัวอย่างของเราก็คือเจ้อเถียว ขอโทษค่ะ ขอโทษ ออกไปหน้านี้ละแป๊บนึง แป๊บนึงหายไปไหนละ อยู่ๆก็หายขอโทษนะคะ นี่นี่เดี๋ยวละ อ่ะเจ้อเถียวเหวยจินตัวสาวเฉียนนะคะ ก็คือผ้าพันคอผืนนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สีตัวตัวสีตัวสีฟ้าค่ะ ก็จะก็จะเป็นอ่าการบอกราคา การบอกตัวเลข การบอกราคาธรรมดานี่เองนะคะ ดังนั้นครั้งที่แล้วเมื่อวานนะคะ ครูขึ้นให้หนึ่งคำแล้วก็คือคำนี้ค่ะจำได้ไหมคะคำว่าชุดค่ะ พินอินตัวนี้อ่านอ่านได้หรือยังคะ จำได้ไหมอ่านว่าอะไร อ่ะเดี๋ยวครูเช็คชื่อปิติการก่อนแป๊บนึงอ่ะปิติการนะคะคำนี้ก็คือเธอนะคะสระเอา เธอเอาเทาเสียงสี่อ่านว่ายังไงคะเพิ่งเรียนไปเมื่อวานเองนะ เธอเอาเทาเสียงสี่อ่านว่าไงคะเทาเถาเถาเท่าดังนั้นตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ
เท่า
เท่าเหินหาอ่ะอันนี้เสียงหนึ่งไทยนะคะขอบคุณมาก เนี่ยเด็กๆมันไม่เห็นยากเลยเปิดไมค์กับครูนิดนึงเองนะคะอ่ะเท่า เท่านะคะเป็นคำลักษณนามหรือเลี่ยงสือนั่นเองนะคะแปลว่าชุดค่ะแปลว่าชุดดังนั้นเวลาเราจะบอกโครงสร้างของมันคือจำนวนนะคะจำนวนตามด้วยลักษณะนามแล้วก็ e เอา e เอซานซื่อตามด้วยคำว่าเท่าแต่ว่าคำว่า e เจอกับคำว่าเท่าเราจะไม่อ่านว่า e เท่าเพราะว่าเป็นหลักการออกเสียงค่ะ เมื่อคำว่า e นะคะเจอกับพยางค์วรรณยุกต์เสียงที่สี่นะคะคำว่าเท่าเมื่อกี้นะคะเท่าเราก็จะอ่าน ตัวเนี้ยคำว่า e ก็จะเปลี่ยนเป็นวรรณยุกต์เสียงที่สองอ่านว่า e ค่ะดังนั้นมันจึงอ่านว่า อีเท่าไม่อ่านว่า e เท่านะคะอีเท่าอีเท่านะคะส่วนสองที่กากบาทเพราะว่ามันไม่สามารถพูดว่าเออเท่าได้แต่ต้องพูดคำว่าอะไรแทนคะ ใช้อะไรแทนเออใคร
เลี่ย
เหินห่าวเก่งมากใช้คำว่าเหลี่ยงที่แปลว่าเลขสองนั่นเองเหลี่ยงที่แปลว่าเลขสองดังนั้นสองชุดก็คือเหลี่ยงเท่าเหลี่ยงเท่านะคะเหลี่ยงเท่าโอเคดังนั้นถ้าเราจะบอกว่าอ่าจุดจุดจุดหนึ่งชุดเราจะบอกว่าเราเวลาเราเรียงเราจะเรียงจำนวนก่อนลักษณะนามแล้วค่อยคำนามนะคะเราจะไม่บอกว่าอ่าสิ่งสิ่งนี้แล้วค่อยอีเท่าในภาษาจีนเนี่ยเราจะเอาอีเท่าตั้งไว้ก่อนหนึ่งชุดตั้งไว้ก่อนแล้วค่อยตามด้วยเสื้อผ้าอะไรก็ว่าไปนะคะดังนั้นที่เราเรียนไปเมื่อวานคำนามที่เรียนไปเมื่อวานเนี่ยครูสอนไปก่อนจะหมดเวลาเมื่อวานใครจำได้บ้างคะว่าคำว่าชุดสูทอ่านว่าซีอะไรคะใครจำได้บ้างคำนี้อ่านว่าอะไร ชุดสูทซีอะไรคะ
西装。
เหินห่าวเก่งมากอ่านว่าซีจวงนะคะซีแล้วก็จวงซีจวงก็แปลว่าชุดที่ดูจากรูปก็คือชุดสูทนั่นเองดังนั้นถ้าเราจะบอกว่าชุดสูทหนึ่งชุดชุดสูทสองชุดชุดสูทสามชุดอย่างนี้เอาเริ่มจากคำว่าชุดสูทหนึ่งชุดก่อนค่ะอีเท่าอะไรคะอีเท่า
一套西装。
เหินหาอันนี้เสียงโมจิอีเท่าซีจวงนะคะอีเท่าซีจวงถ้าบอกชุดสูทสองชุดนะคะเหลี่ยงเท่า
两套西装。
เหินห่าวเหลี่ยงเท่าซีจวงชุดสูทห้าชุดค่ะอู่เท่า
五套西装。
เหินห่าวสุดท้ายค่ะชุดสูทสิบชุดค่ะฉือเท่า
十套西装。
อืมเหินห่าวดังนั้นถ้าเราจะสังเกตว่าถ้าเป็นภาษาไทยเราจะบอกว่าสูทหนึ่งชุดจะไม่บอกว่าหนึ่งชุดสูทดังนั้นเนี่ยถ้าเราบอกเราไปเรียนแบบภาษาไทยแล้วพูดว่าซีจวงแล้วค่อยอีเท่าอย่างเงี้ยก็ผิดผิดทันทีการเรียงกันลำดับคำจะผิดทันทีนะคะอ่ะดังนั้นคราวนี้เราจะมาลองถามราคาค่ะใช้รูปประโยคแบบเมื่อกี้เลยถามราคานะคะคำว่านี่หรือนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ ที่เจ้อเถียวเหวยจินตัวเสาเฉียนดังนั้นตัวนี้อ่านว่าอะไรคะจำได้ไหม Z H ตัว E
ห้
เจ้อเหินหาอ่ะอันนี้เสียงอลิสลานะคะแป๊บนึงนะคะอลิสลาอ่าอลิสลานะคะเจ้อดังนั้นถ้าเราจะบอกเนี่ยคำว่าเจ้อเป็นลักษณะนามชี้เฉพาะค่ะก็คือบอกว่าชี้เฉพาะว่าชิ้นนั้นชิ้นนี้อย่างนี้นะคะถ้าเราจะบอกว่าชุดนั้นชุดนี้เราจะเอาเจ้อตามด้วยลักษณะนามค่ะเช่นเจ้อเท่าจะแปลว่าชุดนี้ตามด้วยคำนามที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะดังนั้นถ้าจะบอกว่าสูทชุดนี้สูทชุดนี้ก็จะพูดว่าเจ้อเท่าอะไรคะเจ้อเท่า
这套西装。
เหินห่าวเจ้อเท่าชีจวงเจ้อเท่าชีจวงถ้ารวมกันค่ะคำนี้เป็นคำสำคัญที่เราเรียนไปในการถามราคาตัวสาวอะไรคะตัวสาว
多少钱？
เหินห่าวตัวสาวเฉียนตัวสาวเฉียนรวมกันค่ะอ่ะรวมกันทั้งประโยคนี้แปลว่าอะไรเจ้อเท่าและอ่านทั้งประโยคก่อนเจ้อเท่าชีจวง
这套
ชีจวง
西装多少钱？
เหินห่าวแค่นี้ก็น่าจะแปลได้แล้วเป็นไงคะตัวอันนี้เวลาแปลก็คือแปลข้างหลังก่อนนะคะก็คือสูทอันนี้คือสูทใช่ไหมคะอ่ะเท่าชุดเจ้อนี่นี้นะคะสูทชุดนี้ตัวสาวเฉียนราคาเท่าไหร่เจ้อเท่าชีจวงตัวสาวเฉียนอ่ะคราวนี้นี่ไงนี่คือสิ่งที่เราเรียนในตรงนี้กรอบเมื่อกี้เลยค่ะเท่าแล้วก็ซีจวงนะคะแล้วก็เนี่ยเราก็จะมาแทนตรงนี้ค่ะเอาคำว่าเท่ามาแทนตรงส่วนสีชมพูเอาคำว่าซีจวงมาแทนตรงส่วนสีเขียวนะคะแล้วมาดูด้านล่างค่ะ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ หยวน สามพันเก้าร้อยห้าสิบ หยวนนะคะมาดูหลักการนับกันค่ะว่าพูดว่ายังไงดีอ่ะนี่ค่ะคำว่า สามพันเก้าร้อยห้า อ่ะขอโทษค่ะเอา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ อ่ะว่ามาคำว่าพันยังจำได้ไหมคะว่าคำว่าพันตอนเราเรียนไปเมื่อเทอมที่แล้วพันกับร้อยพันคือคำนี้ค่ะอ่านว่าไงคะจำได้ไหมคะคำว่าพันชีกับสระเอียนอ่านว่าจำได้ไหมคะเชียนเหินห่าวเชียนตัวนี้แปลว่าพันนะคะพันซานเชียนก็คือสามพันต่อไปค่ะร้อยค่ะร้อยร้อยเพิ่งเจอไปเองร้อยคืออะไรคะ
千百
ป่ายอ่ะก็แปลว่าร้อยนะคะดังนั้นถ้าเราบอกว่า สามพันห้าร้อยเก้าสิบ หยวนเราจะพูดว่าไงได้บ้างคะซานเชียนอะไรคะซานเชียน
五百
อูป่ายจิ๋วจิ๋ว
九
十อ่ะ九十块九十块三千五百九十块โอเคอ่ะคราวนี้เป็นรูปประโยคค่ะขอขอหาขอขอตอบ เอ บี สักคนสองคนได้ไหมคะหนึ่งฤทัยเป็นคนถามได้ไหมคะและโมจิเป็นคนตอบได้ไหมคะลองถามประโยคนี้ได้ไหมคะเจ้อเท่าเจ้อเท่า
这套
西装
西装多少钱？
很好这套西装多少钱อ่ะโมจิลองตอบเพื่อนหน่อยได้ไหมคะราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ หยวนค่ะ三千
三千
五
百
百九
四
十块块九十块โอเคโอเคนี่คือนี่คือการถามราคาเบื้องต้นเห็นไหมสูทชุดนี้ราคาเท่าไหร่คะราคา
块。
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ หยวนแค่นี้เองเนี่ยถามราคาใช้วิธีนี้ง่ายๆอนาคตหนูก็แค่เปลี่ยนลักษณะนามแล้วก็เปลี่ยนคำนามเป็นคำศัพท์ที่หนูต้องการจะใช้แค่นั้นเองง่ายๆรูปประโยคเหมือนแบบนี้เลยค่ะต่อไปนะคะอ่ะคำนี้เป็นคำลักษณะนามคำที่สองค่ะดูก่อนว่าอ่านว่าไง Z H อ่ะครูเขียนพิอินให้ จื้อ ชื่อ ชื่อแล้วก็ยือค่ะดังนั้นตัวนี้อ่านว่าไงคะ Z H ตัวนี้อ่านว่าไงจำได้ไหม อ่านว่าอ่านว่าจือนะคะจือจือส่วนตัว A สระอะไรคะตัว A ตัว A สระ สระ R เหินห่าว R N G ก็คืออังนะคะงองูสะกดจืออังอ่านไหมคะจืออัง
张。
จางดังนั้นอันนี้ไม่ต้องผันก็ได้เพราะเป็นเสียงสามัญอยู่แล้วนะคะจางนะคะจางก็เป็นลักษณะนามคำหนึ่งนะคะแปลว่าใบนะคะเป็นคำลักษณะนามของกระดาษพวกกระดาษอะไรเงี้ยเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยค่ะจางนะคะแปลว่าใบเป็นคำลักษณะนามเดี๋ยวมาดูกันค่ะหนึ่งใบ เราก็ใช้เลขหนึ่งตามด้วยคำว่าจางค่ะเลขหนึ่งตามด้วยคำว่าจางแต่เราไม่เรียกอีจางค่ะเพราะหลักการออกเสียงของเรานะคะเมื่อ e วางหน้าพยางค์วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่ง สอง สามนะคะคำว่า e จะกลายเป็นคำว่า e ทันที e นะคะจะเปลี่ยนเป็นเสียงสี่นะคะไม่อ่านว่า e จางแต่อ่านว่า e จาง e จางนะคะดังนั้นคำนี้คือ e นะคะ e จาง ถ้าสอง สองใบสองแผ่นไม่ใช้เออจางค่ะจะใช้อะไรแทนจำจำเลขสองได้หรือยังคะ จำเลขสองได้ไหม เลขสองคือไม่ใช้เออแต่ใช้อะไรแทนคะ นักเรียนคะใช้อะไรเอ่ยสองแผ่นสองใบใช้อะไรคะ
两。
เหลี่ยงเหินห่าวเหลี่ยงจางเหลี่ยงจางนะคะอันนี้อาจจะสอบก็ได้นะเออจางเหลี่ยงจางแบบไม่ใช้เออกับลักษณะนามอาจจะสอบประมาณนี้ก็ได้นะคะอาจจะข้อใดถูกข้อใดผิดอะไรเงี้ยถ้าหนูรู้ข้อนี้หนูก็ทราบคำตอบแล้วค่ะ อ่ะต่อไปค่ะสมมติอ่ะเดี๋ยวอันนี้ครูก็ไล่ไปเลยนะคะอย่างห้า ห้าแผ่นห้าใบก็อู่จางอ่ะก็คือไม่เรียนนะคะแปดใบแปดแผ่นก็คือปาจางสิบใบสิบแผ่นก็คือฉือจางนะคะฉือจางคราวนี้เรามาดูว่าแล้วคำนามคำไหนล่ะที่จะใช้กับ จางนะคะเนี่ยแหละเวลาสอบก็คือสอบแบบนี้แหละ ลักษณะนามใช้กับคำนามคำไหน หรือถ้าเกิดให้คำนามมาตรงกลางคืออะไรครูจะเว้นแบบนี้ให้หนูลองเติมดูนะคะ เดี๋ยวครูจะเดี๋ยวครูจะทำ live worksheet มาให้เฉพาะเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยว่าดูซิว่าจำได้ไหมทำได้หรือเปล่านะคะอ่ะคราวนี้ มาดูคำนามที่เราใช้กันค่ะ ถ้าในบทที่เราเรียนนะคะอ่ะก็คือคำนี้ค่ะ ดูพินอินก่อนไม่ยากอ่ะครูเขียนให้มันคือพินอินชุดนี้ค่ะ มีอะไรบ้างคะ นี่ชุดนี้มีอะไรบ้างคะง่ายๆปอ มีอะไรชุดนี้มีอะไรคะปอ
มอฟอ
ฟอ มอฟอดังนั้นตัวนี้ตัว P คือตัวอะไรตัว P
พอ
พอเหินหาวส่วนสระค่ะ เนี่ยเวลาเวลาจำไม่ได้ให้ผสมเอาค่ะ ตัว I สระอะไรจำได้ยัง
เอียวอี
อ่ามีคนจำได้แล้วว่านี่คือสระเอียวถูกต้องค่ะมันคือ e บวกเอานั่นเองนะคะรวมกันเป็นเอียวดังนั้นพอเอียวอ่ะไหมคะพอเอียว
พี
เพียวเหินหาวเพียวผ่านวรรณยุกต์นะคะเพียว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  เพียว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 ดังนั้นนะคะคำนี้อ่านว่าไงเอ่ย
เพียว
เพียวเหินหาวเพียวนะคะเพียวเพียวก็คือตั๋วนั่นเองตั๋วนะคะเวลาเวลาไปซื้อตั๋วรถไฟตั๋วเครื่องบินใช้คำว่าเพียวอะไรครับเพียวเพียวดังนั้นวิธีการเรียนนะคะอ่ะก็คือ ตัวตัวตัวเลขจำนวนนะคะตามด้วยลักษณะนามตรงกลางตามด้วยเพียวถ้าเราซื้อมีข้อสอบมาอีจุดจุดจุดแล้วก็เพียวดังนั้นตรงกลางก็ต้องเป็นจางนะคะก็ต้องเป็นเป็นคำลักษณะนาม ก็หนูก็มีให้เลือกมีจางเราเรียนคำว่าอะไรบ้างมีเขียวใช่ไหมคะมีคำว่า เท่าเมื่อกี้ถ้าหนูเจอเลือกมาเติมหนูก็ต้องเลือกจางอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเราก็สามารถบอกได้ว่าอี้อ่ะ อี้จางเที่ยวตั๋วหนึ่งใบนะคะถ้าตั๋วสองใบคืออะไรคะเหลี่ยงจางอะไรคะ เหลี่ยงจาง เหลี่ยงจางอะไรคะถ้าตั๋วสองใบ
เหรียญจางเขียวเอ้ยเหรียญจางหก
เหินห่าวเหลี่ยงจางเพี้ยวอ่ะเรียงตามนี้เลยเหลี่ยงจางเพี้ยวนะคะเหลี่ยงจางเพี้ยวเหลี่ยงจางเพี้ยวโอเคต่อไปค่ะเหมือนเดิมวิธีการถามราคาเจอก่อนเจอนี่หรือนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยลักษณะนามแล้วก็ตามด้วยคำนามค่ะดังนั้นเราจะบอกว่าตั๋วใบนี้จะพูดว่าไงคะเจ้อจางอะไรคะเจ้อจางตามนี้เลยเจ้อจาง เจ้อจางอะไรคะ เนี่ยเจ้อ
这张片。
จางเหินห่าวเจ้อจางเพี้ยวเจ้อจางเพี้ยวเมื่อกี้ใช่เมื่อกี้มีเห็นกิริยาลับเปิดไมค์เมื่อกี้ใช่เสียงกิริยาปะ ใช่เสียงหนูปะโอเคค่ะน่ารักมากลูกอ่ะอันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เออออกเสียงนิดนึงจะได้ไม่ง่วงนะคะอ่ะดังนั้นเหมือนเดิมค่ะราคาเท่าไหร่ก็ใช้ประโยคหากินของเราก็คือตัวตัวเฉา ตัวเฉาเฉียนอ่ะเดี๋ยวลองอ่านประโยคแล้วกันนะคะดังนั้นทั้งประโยคค่ะตั๋วใบนี้ราคาเท่าไหร่ถามยังไงคะสมมุติเราจะไปซื้อตั๋วเราอยู่จีนจะไปซื้อตั๋วเจ้อจางอะไรคะเจ้อจางเพี้ยวนะคะ เจ้อจางเพี้ยวตัวเฉาเฉียน ไม่มีใครอ่านไม่ <laughs> มีใครอ่านแล้ว เจ้อจางเพี้ยวตัวเฉาเฉียนตั๋วใบนี้ราคาเท่าไหร่นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูตรงนี้ค่ะนี่เห็นไหม มันเป็นแบบฝึกหัดเห็นไหมคะก็คือตรงนี้เป็นส่วนของลักษณะนามแล้วก็เติมจางเข้าไปเจ้อจางตรงนี้เป็นส่วนของคำนามนะคะเหวยจินแล้วก็เติมเพี้ยวเข้าไปคราวนี้เราจะดูตรงส่วนของราคาค่ะราคาของเราคือห้าร้อยหยวนนะคะห้าร้อยหยวนนะคะคำว่าห้าร้อยหยวนคืออะไรคะเนี่ยอูอะไรคะอู คำว่าร้อยก็คือป่ายใช่ไหมคะ
五百块。
很好五百块五百块อ่ะคราวนี้มาขอลองใครจะเมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่งหรือไทยเป็นคนถามไปแล้วคราวนี้ใครจะลองถามได้บ้างไหมคะ ลองลองถามดูไหมคะ เมื่อกี้หนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใครเอ่ยใครเอ่ยใครถามลูก
เสียรัตน์ค่ะ
น่ารักที่สุดนะใครเป็นคนตอบดีคะแค่อูไปควายเอง โมจิไม่ลูกหรือใครดีใครตอบอ่ะอลิสลาตอบได้ค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวแล้วลองถามลองถามเพื่อนที่ลูกตั๋วใบนี้ราคาเท่าไหร่เจ้าจางเที่ยวอะไรคะ
ครับ 这张票多少钱？
很好这张票多少钱แค่นี้เองอ่ะอ่ะอลิสลาลองตอบลูกห้าร้อยหยวน五百
五百块。
很好五百块五百块นะคะอ่ะ下一个คราวนี้ลักษณะนามคำต่อไปนะคะเมื่อกี้เรียนไปแล้วมีอ่าจางมีเท่าแล้วก็มีเขียวนะคะคราวนี้ลักษณะนามคำที่สี่ค่ะ S H ก่อนอ่ะดูพินอินค่ะจื้อ ชื่อ ชื่อแล้วก็รีค่ะตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ ตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าชื่อนะคะชื่อเอามาดูสระค่ะสระชุดนี้ครูสอนไปแล้วนะชุดนี้สอนแล้วนะคะ สระตัว U ตัวอะไรคะสระอะไรเอ่ย
五。
อูเหินหาวอูแล้วตัว R ไอตัว A นะคะตัว A
อา
อ่าตัว A คือก็ก็คือสระ R นั่นเองนะคะสระ R นะคะ R งองูสะกดก็เป็น U กับอังนะคะเวลาอ่านก็จะเป็นวังสระอย่างนี้นะคะวังชื่อวังอ่านไหมคะชื่อวัง
ช่วง
อ่ะจริงๆจริงๆถ้าเป็นอ่านเป็นไทยเลยมันจะมันก็จะอ่านว่าซวงแต่ถ้าเกิดอ่านให้แบบให้แบบให้แบบเหมือนเขาจริงๆก็คือซวงอ่านไปอ่านแบบให้ให้ปากอ่านนึงซวงแต่ถ้าเกิดซวงมันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเสียงไทยไปนิดนึงนะคะอ่ะดังนั้นถ้าอ่านให้ถูกต้องคือซวงนะคะซวงให้ปากกว้างเพราะมีตัว
ช่วง
อา อย่างนี้ด้วยนะคะดังนั้นคำว่าซวงตัวนี้แปลว่าคู่ค่ะคู่ใช้กับของที่เป็นคู่คู่นะคะอ่ะ ดังนั้นอ่ะคำนี้คู่นะคะซวงลักษณะนามของเราคำนี้นะคะต่อไปวิธีการบอกก็เหมือนเดิมค่ะหนึ่งคู่ก็คืออี้ซวงนะคะอี้ซวง ไม่ใช่อีนะคะใช้อี้ อ่ะเหมือนเดิมสองคู่คืออะไรคะ รองเท้าสองคู่รองเท้าสองคู่เหลี่ยงอะไรคะ
两双。
很好两双两双นะคะ两双โอเคอ่ะเลขอื่นก็น่าจะทราบแล้วก็ไม่ต้องแล้วกันนะคะคราวนี้มาดู คำนามที่จะใช้คู่กับซวงค่ะที่เราซื้อบอกแนวข้อสอบว่าถ้ามีตัวมีแบบนี้มาตรงกลางเหลือเหลือมีข้างหน้าข้างหลังแล้วมีตรงกลางให้เติม แล้วเราจะเติมอันไหนเราก็ต้องดูว่าลักษณะนามอะไรใช้กับคำนามคำไหนได้บ้างนะคะอ่ะมาดูคำนามที่เราจะเรียนค่ะ อ่ะพินอินตัวนี้ ตัว S ค่ะมาจากพินอินชุดนี้ค่ะ อะไรคะจำได้ไหมคะพินอินชุดนี้ พินอินชุดนี้คือ อ่ะเลขสองที G C C นะคะ G C C ดังนั้นตัวนี้คือ C ค่ะ C ส่วนสระค่ะ
เรียนถึงไหมคะ
อ่ะใกล้เคียงใกล้เคียงแต่ว่ามันเป็นเสียงจัตวาลูกใกล้เคียงจะถูกแล้วอีกนิดเดียวเปลี่ยนจากเสียเมื่อกี้เป็นอะไรคะ เสียงจัตวาเซียเสียเสียเสียดังนั้นตรงนี้อ่านว่าอะไรคะ จัตวา
เสือ
เสียจื่อ 很好จัตวาลูกเสียงสองเสียจื่อ
เซี่ย เจ๋
เสียจื่อเสียจื่อก็คือรองเท้านั่นเองเสียจื่อดังนั้นถ้าเราจะบอกว่ารองเท้าหนึ่งคู่ก็จะเป็นอี้อะไรคะอี้ซวง อี้ซวงอ่ะ อี้ซวงเสียจื่ออี้ซวงเสียจื่อถ้าบอกว่ารองเท้าสองคู่ล่ะคะเหลี่ยง เหลี่ยงอะไรคะเหลี่ยงซวง เหลี่ยงซวงเสียจื่อนะคะอ่ะเหลี่ยงซวงเสียจื่อ ดังนั้นถ้าเราจะบอกว่ารองเท้าคู่นี้ค่ะเราจะถามราคาและ เหลือ คงคงจะต้องไปต่อข้างหน้าอีกหน่อยนะคะมันมันเกือบทันแต่มันไม่ทันค่ะอ่ะเราจะบอกว่ารองเท้าคู่นี้ให้ใช้คำว่าเจ้อขึ้นหน้านะคะคำลักษณะนามชี้เฉพาะคำสรรพนามชี้เฉพาะนะคะตามด้วยลักษณะนามก็คือซวงแล้วก็คำนามเมื่อกี้ที่เพิ่งเรียนไปก็คือเสียจื่อนั่นเองนะคะดังนั้นถ้าเราจะบอกว่ารองเท้าคู่นี้เจ้อซวงอะไรคะเจ้อซวง 这双鞋鞋子这双鞋子นะคะอ่ะถามราคาให้ครูฟังสักหนึ่งประโยคแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อครั้งหน้าครั้งหน้าครูว่าครูอาจจะทำให้ทบทวนอีกหนึ่งรอบแล้วทำ live worksheet นะคะส่วน Google Form ที่เป็นประจำบทเนี่ยค่ะเดี๋ยวอาจจะให้ทำสัปดาห์ถัดไปแล้วกันสัปดาห์หน้ามันมีแค่คาบเดียวนะคะอ่ะขอประโยคสุดท้ายค่ะใครพอจะอ่านประโยคนี้ให้ครูฟังได้ก่อนจะหมดคาบนะคะหมดคาบแล้วค่ะอุ้ยหมดเวลาแล้วไม่ทันแล้ว มีใครจะลองอ่านไหมไม่มีมีไหมคะ这双鞋子多少钱มีไหมคะอยากลองอ่านไหมไม่มีเนาะอ่ะโอเคค่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยววันวันพฤหัสหน้านะคะก็อาจจะทบทวนอันเนี้ยอีกรอบหนึ่งแล้วว่าจะให้ทำถ้าถ้าทำทันจะให้ทำ live worksheet ค่ะอืมครูว่าฝึกสักหน่อยดีกว่าเรื่องนี้มันมีไวยากรณ์ต้องฝึกนะคะอ่ะงั้นถ้าอย่างนั้นก็คำนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันพฤหัสหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะใจเจียนค่ะ
谢谢老师。
ค่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวครูออกจากวีรูแป๊บนึง